สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่อาร์ตอีกครั้งนะครับ กับรายการ The Best Talk นะครับ วันนี้เรามาคุยกับพี่เชอรี่นะครับ เจ้าหน้าที่สถาบัน Salisbury College Australia นะครับ หรือสถาบัน SCA นะครับ น้องๆ หลายคนที่สอบถามเข้ามาบอกว่าสถาบัน SCA เนี่ยตั้งอยู่ที่ Burwood อ่า Burwood เป็นยังไงบ้างอ่าลักษณะของเมืองไกลจากซิดนีย์มากไหมมีอะไรที่น่าสนใจที่น้องๆ อยากจะไปเรียน วันนี้มีคำตอบให้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เชอรี่กันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ วันนี้เรามาพบกับพี่เชอรี่นะครับของสถาบัน SCA ที่ Australia นะครับ
ก็สวัสดีน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะที่รับชมอยู่ณขณะนี้ค่ะ ก็ชื่อปริยากรแก้วบุญเรืองนะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะ โรงเรียน Salisbury College Australia หรือเรียกชื่อย่อสั้นๆว่า SCA นะคะ อยู่ที่ Burwood Campus นะคะ อยู่ที่เมืองซิดนีย์ประเทศ Australia ค่ะ ก็หน้าที่หลักๆของเชอรี่นะคะ ก็จะดูแลนักเรียนไทย ลาว นักเรียน Asian ที่มาจาก Overseas นะคะ มาเรียนที่ SCA ค่ะ ก็คือจะประสานงานกับทาง agent นักเรียน แล้วก็ประสานงานกับทางโรงเรียนนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคอร์สเรียนต่างๆค่ะ
เพิ่งได้ทราบข่าวพี่เชอรี่เนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมาที่เมืองไทย แล้วก็กลับที่ออสนะครับนะฮะเป็นยังไงบ้างครับความความแตกต่าง นะฮะจากไทยมาที่ออสนะครับ
ก็เอ่อต่างมากค่ะในเรื่องของบรรยากาศคืออยู่ออสเนี่ยหลายปีแล้วแล้วก็ไม่ได้กลับไทยไปไปหลายปีสามสี่ปีแล้วพอกลับไปเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยชินนะคะด้วยสภาพอากาศที่เมืองไทยแล้วก็ร้อนอบอ้าวแล้วที่บ้านพักเนี่ยอยู่ใกล้กับกรุงเทพเนาะอยู่ที่ปทุมอย่างเงี้ยค่ะก็แบบโอ้ร้อนไม่อยากเดินออกไปไหนเลยเออเพราะอยู่ที่
ครับผม
Australia เนี่ยอากาศค่อนข้างดีค่ะ
ครับ งั้นน้องๆที่ไปช่วงนี้ก็ถือว่าไปเจอกับบรรยากาศหนาวพอดีใช่ไหมฮะนะครับ
ใช่เป็นถ้ามาช่วงเนี้ยก็คือต่างอยู่เหมือนได้อยู่ต่างประเทศจริงๆ
อ่าก็ก็ ตัวของ Salisbury นะครับหรือ SCA ที่เราจะเรียกต่อจากนี้ไปคือบอกว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้างมีเรื่องของคอร์สเรียนเรื่องของ โรงเรียนต่างๆเนี่ยทำไมนักเรียนถึงว่าน่าจะเป็นโรงเรียนตัวเลือกโรงเรียนหนึ่งที่น่าสนใจที่มาเรียนนะครับ
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเอ่อ Salisbury College Australia หรือ SCA นะคะเป็นสถาบันการศึกษาเอกชนนะคะที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการในประเทศ Australia ซึ่งเราก่อตั้งเอ่อโรงเรียนเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะแล้วก็จำนวนนักเรียนที่เราบรรจุได้เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อย ที่นะคะ แล้วเราก็ให้บริการด้านการศึกษาที่มีคุณภาพแก่นักศึกษาต่างชาติที่เลือกมาเรียนที่ซิดนีย์ประเทศ Australia ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของโรงเรียนเนี่ยคืออยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองซิดนีย์ ก็คือถ้าจะขับรถหรือเดินทางโดยสาร transportation ทางรถไฟนะคะ ก็เพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ที่ตั้งของโรงเรียนเนี่ยยังติดกับ station เลยค่ะ พอมาถึงเนี่ย สิบ นาทีเดินทางมาถึงแล้วก็เดิน สอง นาทีถึงโรงเรียนเลย ใกล้มากค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าสะดวกสบายต่อการเดินทางค่ะ
อืม
ก็การที่อยู่ใน Burwood เนี่ยก็คือในตัวเมืองเนี่ยอาจจะแออัดใช่ไหมคะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยน้องๆมีข้อมูลกันมากขึ้น แล้วก็ค่าครองชีพในตัวเมืองเนี่ยอาจจะสูงกว่า น้องๆก็
อืม
ส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็คือออกมานอกเมืองมากขึ้นนะคะ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็สะดวกสบายด้วย แล้วก็ Burwood เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางที่น้องบางคนเนี่ยมีงานพาร์ทไทม์ทำนะคะ เขาก็สามารถที่จะต่อรถไฟได้ไปไปสถานที่ทำงานหรือเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสะดวกค่ะ
อืม ครับงั้นเรื่องของการกินกันอยู่ที่พักอาศัยนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่าของเราเนี่ยเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาคึกคักมากเลยค่ะ คือสำหรับนักศึกษาไทยที่มาในประเทศ Australia ช่วงแรกๆนะคะ เราเลือกมาที่ซิดนีย์เนี่ย ก็คือว่าการปรับตัวแล้วเลือกที่อยู่ Burwood เนี่ย คือค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่าเป็นชุมชนด้านคนเอเชีย ทีนี้อาหารส่วนใหญ่เนี่ยก็คือร้านอาหารเนี่ยเยอะมากๆ หาง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายด้านวัฒนธรรม แล้วก็เขาเรียกเป็นอะไรอะ multiculture ค่ะ
ครับ
คือถ้าน้องเลือกมาอยู่ที่นี่ก็คือจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง
อืม
อาหารการกินหาง่าย ห้างสรรพสินค้าค่ะแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งค่ะ
อืมครับ โอเคเอ่อต่อไปเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของสถาบันละเอ่อปัจจุบันนี้ครับมีการเปิดสอนหลักสูตรอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ของหลักสูตรที่ เอ่อ เอส ซี เอ มีนะคะ ก็จะแยกเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษกับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือที่เรียกว่า vocational course นะคะเดี๋ยวเชอรี่จะอธิบายเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษก่อนเนาะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีหลักสูตร General English General English เนี่ยก็คือจะสอนระดับตั้งแต่นักเรียนที่มาแล้วไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลย เป็นการปูพื้นฐานเลยแบบโอ้โหไม่มีความรู้ด้านภาษาอังกฤษเลย จบม หก มาแล้วแบบอยากจะได้ภาษาเนี่ยก็เริ่มเรียนตั้งแต่ General English ก็จะมีระดับตั้งแต่ Starter Elementary Pre-Intermediate Intermediate Upper Intermediate ไปจนถึงขั้น Advanced ที่สามารถที่จะใช้ไปในการทำงานหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ อี เอ พี ก็คือ English Academic Purpose ซึ่งหลักสูตรนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการใช้ในการเรียนต่อก็จะเน้นการเขียน writing essay ค่ะ ก็จะเลือกเรียนหลักสูตรนี้ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้เรายังมี pathway ไปกับ University นะคะ ก็คือ Southern Cross University ถ้าเรียนกับของโรงเรียนเรา แล้วก็มีอีกคอร์สหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนะคะ ก็คือเป็น ไอ เอลส์ กับ พี ที อี ซึ่ง ไอ เอลส์ กับ พี ที อี เนี่ย ของเราจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราจะมี mock test ให้ทำเหมือนได้อยู่สถานการณ์จริงเวลาที่เข้าไปสอบอะค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ถ้าน้องสนใจเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะว่าโปรโมชั่นราคายังไงเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามทาง The Best เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับในส่วนนี้ตอนนี้น้องๆหลังจากที่สอบถามเข้ามาหลายๆคนนี้ที่บอกว่าเออโอเคสนใจสถาบัน SCA แล้วเนี่ยฮะเรื่องของขั้นตอนการสมัครเนี่ยเดี๋ยวขอพี่เชอรี่แนะนำนิดหนึ่งแล้วกันว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมเอกสารยังไงบ้างครับผม
โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก็คือน้องๆที่อยากจะมองหา เอ่อ อยากที่จะมาเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็คือต้องรู้เป้าหมายของตัวเองก่อนเลยว่า ทำไมเราถึงจะจะต้องมาเรียนที่นี่ ทำไมถึงจะต้องเป็นประเภทประเทศนี้ แล้วเราอยากจะนำความรู้เนี่ยไปใช้กับตัวเราเนี่ยเพื่ออะไร คือต้องตอบคำถามกับตัวเองให้ได้ก่อน หลังจากนั้นเมื่อตอบคำถามตัวเองได้แล้วเนี่ยค่ะ ก็คือต้องเริ่มค้นหาข้อมูลเนาะ ก็คือ เอ่อ เราจะต้องเลือกเอเจนต์ที่อย่างของ The Best พี อาร์ เนี่ยค่ะ ก็ได้รับรองจาก
ครับ
เอ่อ สถาบัน SCA นะคะ ที่เป็นเอเจนต์ของเรา ก็คือน้องสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้
ครับผม
แล้วก็เตรียมเอกสารส่วนตัวก็คือทั่วไปค่ะ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ใครเป็นผู้สปอนเซอร์รายได้ค่ะ ก็เอกสารเบื้องต้นเท่านี้ แล้วก็ดูว่า เอ่อ ทรานสคริปต์ที่จบระดับสูงสุดเนี่ยค่ะ จะต้องเป็นอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็ มหก หรือ ปวช เทียบเท่าค่ะ
ส่วนน้องๆที่เขาวางแผนกันครับโอเคของพี่เชอรี่เนี่ยแนะนำนิดหนึ่งแล้วกันว่าสมควรที่ว่าช่วงไหนดีอยากจะเดินทางไปเรียนช่วงไหนเปิดช่วงไหนอะไรยังไงนะครับ
จริงๆอ่ะน้องๆสามารถมาเรียนได้ทุกช่วงเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดแต่ขึ้นอยู่กับความพร้อมของตัวนักเรียน แล้วก็ความพร้อมทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีก่อนนะคะ อย่างน้อยมีการเตรียมตัวสัก สองถึงสาม เดือนนะคะ เรื่องเอกสาร เรื่อง statement ต่างๆ ก่อนที่จะเดินทางมาค่ะ
มีน้องๆบางคนที่บอกว่าถ้าเขาอยากจะเรียนพวกวิชาชีพเลยอะไรเนี่ยครับมันจะต้องมีคุณสมบัติยังไงเป็นพิเศษบ้างครับ
จะขอแนะนำคอร์สสายประกาศนียบัตรวิชาชีพเพิ่มเติมนะคะ ก็คือของเราเนี่ยเปิดสอนตั้งแต่ระดับ Certificate for Diploma ไปจนถึงระดับอนุปริญญาโทนะคะ แล้วก็ Advanced Diploma Graduate ด้วยนะคะ ทีนี้เอ่อน้องๆที่จะเรียนต่อในระดับ Certificate four หรือ Diploma ขึ้นไปเนี่ย ก็จะต้องมีผลระดับภาษาเนี่ยก็คืออย่างน้อยระดับ Intermediate ก็คือ Pathway ไปเรียน Certificate four ได้ หรือระดับ ไอ เอลส์ ห้าจุดห้า นะคะ ซึ่งในบางสาขาวิชาเนี่ยก็สามารถ Pathway ไปเรียน Diploma ได้เลย หรือบางสาขาวิชาก็ต้อง Qualify Certificate อันเนี้ยต้องมาดูอีกทีว่าคุณสมบัติเนี่ยสามารถที่จะไปเรียนได้ไหม อาจจะต้องสอบถามกับทางเอเจนต์อีกทีนึงค่ะถามทางพี่อาร์ตก็ได้
ครับผม ครับผมก็หลักๆก็คือดูเรื่องของ ผลภาษานะครับที่บอกว่าเราสามารถเข้าไปเรียนในระดับไม่ว่าเป็น Certificate หรือ Diploma หรือได้หรือเปล่าในส่วนนั้น เพราะว่าบางสาขาเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราเรียนที่พี่เชอรี่แนะนำนะก็เรียนแบบว่าเป็นตามตามลำดับนะฮะอาจจะเป็น Certificate เป็น Diploma กับ Advanced ก็ว่ากันไป ก็มีหลากหลายหลักสูตรให้เลือกนะฮะอย่างนี้ดีกว่าถ้าถามน้องๆคนไทยเนี่ยที่เขาสนใจที่จะไปเรียนของพวกหลักสูตรวิชาชีพ หลักสูตรอะไรที่บอกว่าเป็นที่นิยมสำหรับนักเรียนไทย แล้วก็ให้พี่เชอรี่แนะนำน้องๆเลยครับเป็นหลักสูตรอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ คือจริงๆของ เอส ซี เอ เนี่ยมีความโดดเด่นเป็นเอ่อสถาบันการศึกษาเอกชนที่รองรับนักศึกษาเนี่ยจากทั่วโลกเลยเข้ามาแล้วก็เป็นทางเลือกเพราะว่าด้วยราคาที่ไม่ได้สูงมาก ทีนี้สาขาวิชาที่เรียนเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เรียนภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะเน้นไปในการหางานหรือการทำงานเป็นหลักนะคะหรือเอาไปประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ยค่ะ
ครับ
หลักสูตรที่เรามีก็จะมีเอ่อ business course นะคะมี marketing ด้านการตลาดแล้วก็ leadership management ก็คือสาขาการจัดการนะคะผู้นำด้านการจัดการนะคะแล้วก็ hospitality การโรงแรมแล้วก็การทำอาหารก็คือ cookery ด้วยค่ะทีนี้สาขาที่ popular มากเลยสำหรับนักเรียนไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อถ้ามา Australia เนี่ยส่วนใหญ่อยากได้วีซ่ายาวๆก็จะเน้นแล้วก็ไปทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่จะเลือกเรียน leadership and management ค่ะแล้วก็ cookery เป็นหลักค่ะเพราะว่าเอ่อ
อื ม
leadership เนี่ยส่วนใหญ่บางคนมีกิจการแต่อยากเอา skill ทักษะตรงเนี้ยไปใช้ในการบริหารหรือบางคนก็อาจจะแบบทำ cookery ทำงานในครัวแล้วอยากจะใช้ตัวเนี้ยเพื่อ apply หลังจากที่จบคอร์สเป็น post graduate working visa อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค เรื่องของไอตัวค่าใช้จ่ายต่างๆ เมื่อกี้ที่พี่เชอรี่ได้คุยแล้วว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยณช่วงเนี้ยมีโปรโมชั่นอะไรเป็นพิเศษที่แนะนำน้องๆบ้างหรือเปล่าครับ ภาษาราคาเท่าไหร่วิชาชีพส่วนใหญ่เริ่มต้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ก็คือเอ่อถ้าถ้าเป็นราคานะคะก็คืออ่าราคาคอร์สเนี่ยจะต่างกันคอร์สภาษาตอนนี้ค่ะจะมีโปรโมชั่นนะคะปกติเนี่ยก็คือจะ สองพัน ต่อเทอมเนาะแต่ตอนนี้ลดราคาเหลือแค่
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย ต่อเทอมอันนี้ในภาษาทุกคอร์สนะคะจะราคาเท่ากันแล้วก็สามารถที่จะแบ่งจ่ายได้แต่ละเทอมอะค่ะซึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยจะมีสามเดือนก็คือแบ่งจ่ายทุกๆสามเดือนค่ะแล้วก็เราก็ยังมีฟรีค่าลงทะเบียนนะคะก็คือตรงเนี้ยโรงเรียนไม่ชาร์จค่ะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ส่วน ประกาศนียบัตรวิชาชีพเนี่ยราคาคอร์สเนี่ยจะต่างกันค่ะแต่ว่าก็จะอยู่ rate ที่ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญต่อปี
ครับผมอืม
ซึ่งตรงเนี้ย ก็ไม่ต้องจ่ายทีเดียวเหมือนกันก็คือสามารถที่จะแบ่งจ่ายได้เป็นเทอมๆได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายนี่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่น flexible มากๆเลยนะฮะแล้วก็ราคาถือว่าไม่ไม่ไม่สูงเลยเพราะฉะนั้นน้องๆที่สนใจเนี่ยก็ต้องรีบมาติดต่อแล้วว่าเออช่วงนี้เออมีโปรโมชั่นอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีเป็นช่วงๆใช่ไหมฮะว่าเออช่วงไหนอาจจะราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็แนะนำให้สอบถามอ่าทาง
ใช่ค่ะ
The Best อีกทีนะครับอ่ากับราคาที่อัปเดต
นะครับโอ
นะครับโอเค
ค่ะ
เค
เมื่อกี้เราเราก็คุยเรื่องของ Burwood ละเมือง Burwood ไปไปส่วนหนึ่งช่วงแรกๆละมีน้องๆก็ถามมาอีกแล้วว่าแถว Burwood เนี่ยนอกจากที่พักการกินอาศัยอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะสะดวกสบายอยู่ละแถวแถว Burwood นี้มีแบบที่พักผ่อนท่องเที่ยวบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะในในย่านของ suburb ของ Burwood นะฮะ
ที่ Burwood เนี่ยจริงๆมีแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์หลายแห่งเลยแล้วก็ Burwood เนี่ยมีเอ่อเขาเรียกอะไรเป็น community เป็น hub ขนาดใหญ่อะค่ะมี
อืม
เขาเรียกอะไรมีห้องสมุดมี library อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยซึ่งน้องๆสามารถที่จะไปใช้ได้ฟรีเลยในขณะที่ศึกษาอยู่ประเทศ Australia นะคะแล้วก็มีสวนสาธารณะมีเอ่อเขาเรียกอะไร ให้เราไปทำกิจกรรมได้โดยโดยปกตินี้นะคะคือถ้าน้องๆมาเรียนที่ SCA เนี่ยเราต้องบอกว่าของเราเนี่ยคือจะแตกต่างจากที่โรงเรียนอื่นคือเราจะมีการเรียนอย่างเช่นคอร์สภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียนสามวันนะคะก็คือจันทร์อังคารเนี่ยเรียนสองวันแต่ส่วนวันพฤหัสเนี่ยครึ่งวันเนี่ยค่ะคือจะเป็นการเรียนออนไลน์แต่บางครั้งเนี่ยเราจะไม่ได้ออนไลน์ก็คือเราจะพาน้องๆนักเรียนเนี่ยออกไปทัศนศึกษาข้างนอกอย่างเช่นไปเที่ยวรอบตัวเมืองซิดนีย์อะค่ะ ไปดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆ
อืม
ไป camping ไปทำกิจกรรม ไปดูหนัง คือคือจะไม่ได้แค่ว่านั่งเรียนอย่างเดียว แต่ในขณะเดียวกันน้องจะได้ความรู้ไปด้วย แล้วก็น้องจะได้เรียนวัฒนธรรมกับเพื่อนๆต่างชาติที่มาเรียนที่นี่ แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่แตกต่างค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เอ่อไม่น่าเบื่อ แล้วก็ห้องเรียนของ SCA เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างทันสมัยนะคะ ก็คือห้องเรียนเราใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็การจัดห้องเรียนเนี่ยเราจะจัดไม่เหมือนกับที่เรียนที่อื่น
อืมครับ
ก็คือจะจัด
ครับ
ครับ
โต๊ะจัดห้องเนี่ยให้มีความแตกต่าง ซึ่งมันจะ attractive ให้เรารู้สึกว่าเราเราอยาก get in อะเราอยากเข้ามาเรียนอ่าแล้วก็คณาจารย์ที่ที่สอนแล้วก็ qualify ทุกคนค่ะก็คือ สอนที่เดียวกับมหาวิทยาลัยชื่อดังที่มีชื่อเสียงค่ะซึ่งตรงนี้
ครับ
ครับ
ถ้าจบจากที่นี่ไปนะคะก็คือน้องรับรองว่าน้องได้ภาษาแน่นอนถ้าน้องมีความตั้งใจจริงๆนะคะ
โอเคมาถึงตอนสุดท้ายละนะครับก็อยากจะขอพี่เชอรี่ฝากถึงน้องๆแล้วกันว่าที่สนใจจะเรียนกับสถาบัน SCA นะครับ ว่าต้องทำยังไงยังไงบ้างนะครับ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าน้องๆสนใจที่จะมาเรียนกับที่ SCA นะคะ ก็คือเอ่อติดต่อทาง พี อาร์ The Best ได้เลยนะคะ ซึ่งอย่างที่พูดไปก่อนตอนแรกว่า พี อาร์ เนี่ยเอ่อ The Best เนี่ยได้รับการรับรองจาก SCA ให้เป็นเอเจนต์กับของเรานะคะ แล้วก็บอกความต้องการของน้องๆเองนะคะ เป้าหมายว่าทำไมถึงอยากมาเรียนที่ Australia แล้วก็อยากจะเอาเอ่อความรู้ตรงเนี้ยไปใช้อะไรในการทำงานนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารอ่ะมาให้กับทางเอเจนต์นะคะที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ คือต้องเตรียมความพร้อมมาก่อนแหละ แล้วก็มาคุยกับเอเจนต์บอกความต้องการนะคะ แล้วก็ยื่นใบสมัครเข้ามาค่ะ แล้วก็ทางเราจะพิจารณานะคะ ว่าใบสมัครเนี่ยมีคุณสมบัติเหมาะสมมากน้อยเพียงไหนแล้วก็จะคัดเลือกใบสมัครเข้ามาค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่เชอรี่แนะนำนะครับก็ให้วางแผนเตรียมตัวเนิ่นๆก่อนนะครับแล้วก็ ทาง The Best เนี่ยก็จะเป็นคนดูแลช่วยประสานงาน กระทั่งเรื่องของการสมัครเรียนจนกระทั่งเรื่องของวีซ่าด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับก็ได้มาพบปะกับพี่เชอรี่แล้วนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกก็ยังไงวันนี้ทาง The Best ขอบคุณมากๆนะครับที่เรามาพูดคุยวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ